ขอบคุณทั้งเจฝนนะครับขอบคุณทั้งเจฝนที่นำหมูหนึ่งโตมาให้ครับ ล่าสุดจะไปรับพอแด ริมรสชิมแล้วกินแล้วแซ่บนะครับกรอบ
กันให้แน่นนะครับได้จำกันให้แน่นนะครับทำไปได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆ ไปทีมงาน ลูกชายหล่า จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
มา นี่นี่เลย
เบิ่งกันไป
ครับสมราคา
การเดินทางถือว่าดีมาก การโยกการล่างการเผานะครับเริ่มแล้ว ทางยืนทางตั้ง มากหน่อยก็ได้เบิ่งกันไปท่านตัวเลขสูงสี่สิบคะแนนผ่าน
เดินดีก็รอข้อ
ลูกหลักลูกแบบ
ดีปะ
เอาสูงเป็นเกณฑ์
เป็นไงไอ้พ่อไหมเออ
ดันไม่ได้ดันเด้อ กับช่วงนี้นะครับ
บ่ดันบ่เดินดกกินน้อยเดียว
เอา
สร้างบ่เสียสร้างบ่เสีย
วันแหลมออกจางออกหางดี
สร้างบ่เสียช่วยสร้างบ่ไหล
มากเลยสำได้เบิ่งกันไป
สร้างบ่เสียสร้างบ่เสียสร้างบ่ไร
บินไว้สูง
ครับเสียงที่ได้ยินเขาหูนี่เลขสูงมาก
ครับ ดีดี
ๆเบิ่งกันไปเรื่อย
เก้าสิบห้า ร้อยผ่าน จากนั้นลงมาอีก
สามร้อย
สามร้อย
นี่ช่อง ไต่ขวนลงมา
เดินนิ่ม
เบาคักเว้ย
เมียบ่เอ้ย
ๆเบาๆบินได้สูง
เบา แต่มันลอยคือบางอื่นโอ้ยมันก็ได้หลายอย่างเดียว
ๆมันจะย่างขีดบางๆนะครับ
ครับ
อยู่ใต้หมองควันโค้งๆนะครับอยู่ทางอยู่นี่เป็นปากขาวพื้นๆนะครับบางๆ เบา
นี่เรามันจังชัด มันจังชัดเดี๋ยวเห็น
เบา
เอ้ย
ร้อยห้าสิบผ่าน
เบิดตัว เออ
สภาพนี้ ถือว่าเบารุนแรง
บ่าววันค่ะ
บ่าววันฟันหลอ
แทบจะขยับเลยนะครับ กลางควันระหว่างสองเส้นนะครับควันลง กับควันขึ้น
ครับมืออื่นนะครับมือมืออื่นบั้งไฟของน้องไอรดาบวกกำนันสีสังลุยนี่เป็นบั้งไฟคิวแรกในเด้อ เป็นบั้งไฟคิวแรกนะครับ ขอให้ทางเจ นำบั้งไฟไปตะเศร้า ทำการล่างและกะหอดเวลากนำเขาฐาน เสียเอสังลุยเป็นบั้งไฟบังที่สอง เป้ มังกรบินสาม และทาง ค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายแต่ละคณะ ขอให้ท่าน ไปตะซี่เศร้านะครับ บังที่สี่ก็คือทรัพย์เทวดา หมวกนครแก่งโค นะบังที่หานายกสังลุย บังที่หกพ่อสมพร โอ้ยเบาครับบังที่เจ็ดของทีมเงินเรือขาว
ครับต้องมีร่วมเป็นหนึ่งไทยนะครับไลสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะท่านเด้อ ไลสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดท่าน
ฮะ เบิ่งกันไป ไล ราคา ไลตัวเลขสูงแต่ช่างดาว
สองร้อยหกสิบผ่านไป
ได้อยู่บ่สองร้อย
ว่าปานนั้นดอก
สองร้อยเจ็ด กับถึง กลุ่มควันขาวๆตั้งเข้าเมาอย่างท่าน
ควรจะได้ตั้งเข้าเมา
เออมันบ่มีหม่องสิว่า ตั้งเข้าเมา เบียดด้านซ้าย
ไฟเบียดเบียดค่ะ
จะเป็นแล้วนี่ตัวนี้กำลังได้ สามร้อยนะครับ
จากหันลงไปอีกร้อยห้าสิบ
กับไอ้ก็สนใจน้ำไอ้ก็สนใจน้ำท่าน
อ่ะเนี่ย เนี่ยอึ่งไทยเด้อ
คอยยกคอยเบียดเท้าคุมควัน
ยี่สิบผ่านไป เบา สมราคาเพียงครับนะครับ
ครับสรุปแล้ว สี่ร้อย บนหน้าบัง บนหน้าบัง
กำลังได้สี่สิบจากนั้นลงไปอีกเกือบร้อย
ครับ เกือบร้อยนี่มันเท่าไหร่ละเกือบร้อย
คอยโยกคอย เคลื่อนออกจากกลุ่มควัน
ขออนุญาตอีกเด้อกอไก่สอชิงสองเก้าแปดเก้ายาโสรถโตโยต้า อ่ะตะกันยารถไอ้เพิ่นแน่ เมียมันจะออกลูก
ครับแจ้ง
จอดมอง
ครับแจ้งพี่น้องนะครับขี้เกียร์นี่คือขี้เกียร์อินซี่นะครับนกอินซี่นะครับ
โหลจะพ้นดินสูงครับ
ครับ ครับผลิตอยู่บ้านตำบลสะแก้วอำเภอพนมไพรนะครับ
เก้าสิบผ่าน
ไปซื้ออยู่หมองเพิ่นผลิตนี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซื้อครับกะทินี่พันห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยผ่าน
ก็เจ๊งนะครับ
สิบผ่าน
ตลาดกลางบริสีเลยนี่
ครับ
เรื่องเสียน้ำเพิ่นอยู่
ยี่สิบผ่าน กับบั้งไฟบางนี้นะทางกะทิเป็นผู้ออกเวลาเลยนะครับ
ครับ ตามลงมา เตอร์ สี่ร้อยสามสิบห้า
สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนน
สี่สามห้านะครับ
ครับ